สนับสนุนโดย Rocco Premium Driver the best accuracy and distance.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ต้องมาพูดคุยกับโปรคนนี้เลยที่เขามีโอกาสได้ไปเล่น US Open นะที่โอ๊กมอนต์
ถูกต้อง
นั่นก็คือโปรโตเตครับที่ติพันธ์ช่วยประคองโอ้โห
ช่วยประคองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโปร
สวัสดีครับโปรโต
สวัสดีครับ
โตโต้
เตครับ
ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงเล่าถึงบรรยากาศหน่อยว่า US Open เนี่ยที่ท่านผู้ชมได้เห็นที่โอ๊กมอนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศก็ยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อนะครับ
ครับผม
ก็ตามที่เล่าขานกันมาว่าเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดใน US
ถูกต้อง
ครั้งที่ 116 แล้วก็
โอ้โหเพราะมี 100 กว่าปีนะโปรอินนะ
100 กว่าปีถูกต้องโปรโตเตเนี่ยต้องบอกว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยกว่าชาวบ้านเขานิดนึงเพราะว่าต้องเล่าเรื่องราวนิดนึง
ถูกต้อง อืม
คือไป qualify ที่ญี่ปุ่นถูกไหม
ไป qualify ที่ญี่ปุ่นมาแล้วเขาเอา 4 ตำแหน่งที่ได้ไปเล่น
ครับ
US Open ผมได้ที่ 5
ครับผม อืม
ก็เป็น alternate อันดับแรก
อืม
ครับตอนนั้นตีเท่าไหร่อ่ะตอน qualify นี่ยากขนาด
ตอน qualify ตี 36 หลุมครับ 4 under แต่เขาตัดที่ 5 under
ตีสกอร์เท่าไหร่นะ66ป่ะ
ใช่ 6 66 แล้วก็
72
ใช่ครับ
อ๋อวันเดียวเล่น36หลุมไป
ก็
ใช่
เลย
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกต้อง 66
สนามที่ญี่ปุ่นนี่มันเซตยากกับที่เราไปแข่งของ US Open ไหมคือมัน
ไม่ยากครับแต่ว่าสนามที่ญี่ปุ่นจะเป็นทรงแบบแคบๆตี
เซตปกติ
แคบ
เร็วๆ
โอเคก็เลย
ๆก็ เหมือนกับเรียวชิกว่าไงที่เขาบอกว่าเก่งเพราะว่าเรียวชิกว่าตีบอลสูงมาก
ถูกต้อง
แล้วก็บอมแล้วก็ตีแม่นด้วยเขา
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
เลยเป็นเจ้าชายแห่งญี่ปุ่นแต่ไม่เป็นไรนี่เจ้าชายแห่งเมืองไทยเลยตอนนี้
ถูกต้อง
เจ้าชายเมืองไทยได้ที่5เขาเอา 4คน
โอ้โห ครับผม
ก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้ไป
สละ
รอไปแข่งสมุย
รอไปแข่งสมุยแล้วเล่าเรื่องราวเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ก็กำลังขับรถไปซ้อมอยู่ก็
ไทเกอร์วูดโทรมาหา
ไม่ใช่ไทเกอร์พี่ <laughs> ผู้จัดการโทรมาบอกเฮ้ยได้เล่นแล้ว US Open พอไทเกอร์ถอนตัวแล้วก็เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เล่นแทนไทเกอร์เหรอ
นี่คือเพราะไทเกอร์ถอนตัวจริงๆเลยป่ะ
ใช่ จริงๆครับพี่
แล้วคือเขามาเอาทางมาเอาซีทางด้านของ
สิทธิ์
ใช่ครับ
ทางญี่ปุ่น
คือจริงๆเขาจะมี category มันไล่มาหลายคนก็ได้เข้าไปเล่นแล้วมันมาถึงคิวผมพอดี
ครับผม อ๋อก็คือโปรโตเตเป็นเขาเรียกว่าเป็น waiting list อันดับหนึ่ง
ใช่
ถูกต้อง
สำหรับตอนนั้นเลยและไทเกอร์พอดีโทรมาไม่กลัว
บอกว่าอยากให้เตะเล่น
ไม่กล้าเล่นไทเกอร์วูดอะบอกว่าเฮ้ยให้เด็กรุ่นใหม่ไปดีกว่า
ใช่ บอกช่วงนี้ตึงตึง
ช่วงนี้ตึง ก็เลยบอกเฮ้ยช่วงนี้อายเหมือนกันว่ากลัวตกรอบก็เลยไอ้โตโตเตไปเลย
โอโตเตะไปปุ๊บพอตอนนั้นเป็นไงบ้างจากที่รอแข่งสมุยอยู่เปลี่ยนแผนเลยไหมหรือ
ก็ศึกษาสนามก่อนเลยอันดับแรกเปิด YouTube อะไรเท่าที่จะดูได้ว่าสภาพสนามเป็นยังไงแล้วก็ต้องเตรียมเหล็กอะไรที่เราต้องตีไปบ้าง
อืม
ตอนนั้นวีซ่าเราอเมริกามีแล้วป่ะ
ทำล่วงหน้าไว้ก่อนเผื่อไว้แล้วครับเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปแล้วก็ได้
อ๋อทำเวลาเผื่อไว้แล้ว
อ๋อเผื่อว่า
ไปจริงๆหลังจาก
qualify ผ่านไงแล้วเขาก็ได้ไปเลย
qualify ครับกลับมาเขาส่งเอกสารให้เราไปยื่นวีซ่าก่อนใช่
อ๋อเตรียมรอเลยเผื่อไว้
เผื่อไว้
อ๋อเพราะเป็น waiting list เนาะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่เพราะนักกอล์ฟ ระดับอาชีพนี้เขาจะมีแบบคนดูแลเรื่อง
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ตารางอย่างนี้พอสมควร
ถูกต้องถูกต้องโอ้โหแล้วเป็นไงบ้างคือพูดถึงสนามหน่อยพอไปถึงแล้วเนี่ย
อ่ะ
US Open Oakmont เป็นไง
โอ้โหยากสมชื่อจริงๆ กรีนเร็วมากกรีนเร็วมากครับ
คือยากตรงไหน ยากตรงหนึ่งกรีน
กรีนเร็วมากที่เด่นเลย
สองแฟร์เวย์แฟร์เวย์แคบไหม
แฟร์เวย์แคบถึงปานกลางครับไม่ถึงกับแคบสุด
คือผมเห็นคือไม่ผมได้ดูทางทีวีอะเนาะ
อืม
คือสนามเนี่ยแปลกมากเลย คือมันไม่ได้เป็น dogleg นะ
ครับ
มันจะเป็นตรงๆ
ตรงตรง
ๆใช่ครับใช่
คือเหมือนกับ
ตรงตรง
คนเหมือนกับสนามกอล์ฟแบบ100 กว่าปีอะ
อืม
ใช่ก็คือทื่อๆไปอย่างเงี้ยแหละครับตรงๆแต่ว่าจุดที่เราจะ landing เนี่ย มันแคบตรงนั้นพอดี
แคบมาก
อุปสรรคตรงนั้นพอดีหมด
มีหมดเลย
มีหมดครบเครื่องเลย
และด้วยระยะได้เนี่ย ตอนนี้โอ้โหโปรเต
ตีได้ระยะขึ้น
ได้ระยะ
ครับ
แต่มัน 7,000เท่าไหร่นะ7,000เกือบ1,700เกือบเกือบ7,700
ไกลขึ้น ครับ
ใช่ครับ
แล้วมาเล่นพา70นะ
ถูกต้อง
570
โอ้โหถือว่าค่อนข้างยาวมากพอสมควร
ใช่ครับ
ยากเลยยากเลย
ระยะเอ้ยในฐานะที่เราเป็นโปรแล้วตอนนี้ระยะเราก็เพิ่มมาละ
ครับ
พอไปเล่นกับระดับโลกระดับ PGA ทัวร์เนี่ยระยะเราถือว่าเป็นไงบ้างคนเอเชียเนี่ย
ผมว่าอยู่สู้ได้เลยครับระยะสู้ได้
ดูได้เลยนะ
ตอนนี้ระยะสู้ได้เลยเนาะ
เลยครับ สู้ได้เลยโคตรครับ
แล้วโอเค แล้วเรื่องของ flight ball พอเต๋ศึกษาใน YouTube
ครับ
รู้ไหมว่ามันมีลมมีอะไรเข้ามา
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าลมเนี่ยมันต่างจากที่บ้านเรายังไง
มันจะออกมาทิศทางไหน
อืม
ใช่แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยได้ลงวันซ้อมเนี่ยได้รู้เลยว่าลมที่เรารู้สึกว่าเนี่ยถ้าบ้านเราก็5
อืม
หลาที่นู่นอาจจะ10
อืม อืม
อืม
ความรู้สึกเป็นอย่างนั้น
ลมแรงกว่าไหม
ลมเหมือนมวลมันเยอะกว่าครับ
อ๋อมวลมันหนาแน่น
อ่า อากาศ
มันแน่นกว่า
กว่าเนาะ
มันน่าจะบางกว่านิดนึง
ครับ
ทำให้กระแสลมที่มันเข้าปะทะเนี่ยมันเอฟเฟกต์เยอะกว่า
เมื่อกี้พูดถึงลมไปละ rough ล่ะ
ครับ
rough เป็นไง
เออรับหนาไหม
โอ้ rough นี่หนามากเขาจะมี rough เป็น3ชั้น
อืม
ชั้นแรกก็จะแบบเหล็กเก้าพอวิทย์ออก
เหล็กเก้าพอวิทย์ออก
นั่นคือชั้นแรก
ชั้นแรก
ชั้นสองล่ะ
ชั้นที่สองนี่ก็คือเริ่มจะต้อง52 pitching แล้ว ชั้นสามนี่60เลย
60เคาะเลย
เคาะเลย
คือเอามาย่าสั้นก่อน
เอามาระยะสั้นก่อนคือถึงไหนถึงแบบถ้าความยาวนี่ถึงแบบ
ใช่
เลยตาตุ่มมาบ้างหรือยังไง
ไอตรงนั้นนี่คือน่าจะต้องตีออกเขต rough ปกติไปแล้วถ้าจะยาวขนาดถึงเข่าอ่ะ
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าตรงที่หนาที่แบบทุกคนจะไปชั้นที่สามเนี่ย
คือ ที่สามชั้นเนี่ยที่ชั้นสาม
ประมาณข้อ
เคาะ
ตะตุ่ม
ข้อเท้า
ตะตุ่มตะตุ่ม
ใช่
ตาตุ่ม
ตะตุ่ม
แต่ว่ามันเหนียวมาก
แต่ว่ามันหนามันเหนียว
ใช่
อ๋อ
เหมือน
เบอร์มิวด้า
เบอร์มิวด้าใช่ที่แบบว่าพอ
เบอร์มิวด้า มันสวบเข้าไป
ถ้าสมมุติว่าลูกตีไปนะ
ครับ
เห็นแรกๆเนี่ยลอย
อืม
พอสักพักเนี่ยปุ๊บจบ
ใช่
มิดเลย
ใช่อย่างนั้นเลย
ยากเลย
แล้วมีโอกาสบินไปซ้อมต้องวางแผนยังไงบ้างอะคือตอนก่อนไปแข่งเนี่ยไปซ้อมได้กี่วันอะไรอย่างงี้ก่อน
มันมาก ก็ผมบินไปถึงอาทิตย์เย็นครับ
วันอาทิตย์เย็น
ที่อเมริกาแล้ว
ก็มีเวลาตั้งหลายวัน
ก็วันจันทร์ก็18หลุมกับโปรอาร์มก่อนเลย
เล่นได้โปรอาร์ม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีภาพมีภาพ
ใช่ แล้วก็ วันอังคาร9หลุมวันพุธอีก9หลุม
ครับ
อืม
ครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าพร้อมพอสมควร
ก็เริ่มปรับ feel สนามได้ก็วันพุธทุก
อ่า
อืม
อย่างรู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสแล้วเราจับทางสนามได้แล้ว
ครับผม
เล่าให้ฟังถึงไอ้นี่หน่อยเพราะว่าตอนก่อนเตรียมตัวเนี่ยได้ข่าวว่าพูดถึงเรื่องอุปกรณ์นิดนึงรายการเรา Club Hunter เนี่ย
ครับ
ต้องไหนไหนได้ไปซ้อมได้ไปแบบลองอุปกรณ์ของระดับ PGA ทัวร์จริงๆมันมีอะไรใหม่ๆมั่ง
ก
ที่เราเปลี่ยนมา
็ ถ้าผมถามว่าใหม่ๆเลยก็นวัตกรรมมันก็อย่างที่เรารู้กันว่าหัวไม้อะไรเขาก็พัฒนามาเรื่อยแล้วก็ส่วนที่ผมรู้สึกแปลกแปลกสำหรับตัวผมเองนะครับคือเนื้อเหล็กของ wedge หมวก
เอาไหนมาเอาไหนมา
เนี่ยผมเอา Loft 60มา
ครับ
ก็เนื้อ
เขาสแตมป์ให้เลยเหรอ
ใช่ครับเนื้อ wedge เขาจะไม่เหมือนกับที่เราใช้กันทั่วไป
อืม
ชิปนี่ spin กว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ
อืม อืม
อันนี้น่าจะ raw มากเลยเนี่ยเป็นเหล็กแบบ เนื้อเหล็กมันแบบดู raw มากดูแบบ เป็นเหล็กสนิมคล้ายๆสนิมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ประมาณนั้นฮะ
แต่ว่านี่คือ SM5
ใช่ครับ SM5
นี่คือ SM5
เพราะว่าเพราะว่าผมใช้นี้อยู่ผมยังไม่เคยใช้ SM6 ก็เลยยังไม่อยากจะเปลี่ยน
อืม
อืม
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างพอไปถึงแล้วเขาเรียกว่าการ support เนาะแตกต่างไงกับ
โอ้โห
Asian Tour ไหม
เป็นไงบ้างรถมันแบบ
เรียงกันเป็นตับเลยไหม
เป็นเรียงกันเป็นตับเลยครับแล้วก็ แทบจะอุ้มอะครับ
แทบจะอุ้มเหรอ
แทบจะอุ้มเลย
อุ้มเข้าไปเหรอ
<laughs> แทบจะอุ้มเข้าไปเลยแบบขอบคุณมากที่ใช้อุปกรณ์เราคุณต้องการอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาเบิกให้เราตรงนั้นเลย
ก็จริงๆเขาถามตั้งแต่เราก่อนเราไปแล้วครับว่าเราต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าผมก็เลย
โอ้โหโทรถามก่อนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะว่าอยากให้นักกีฬาเตรียมพร้อมจริงๆนะที่จะไปแข่ง
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
ใช่
เราเคยเปิดถุงโปโตเตไปแล้วตอนนั้นเนี่ยโปโตเตใช้
ครับผม
714
ครับ
ใช่
Calis ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น 716 เรียบร้อย
ครับ
ครับผม
อันนี้สำหรับเหล็กนะแต่ว่าหัวไม้นี่เปลี่ยนมาเป็นทาง M2
ใช่ครับเอามาลองแมตช์ต่อไป
อืม
อันนี้คือที่อเมริกาเลยปะ
ทั้ง ใช่เขาทำมาให้เอาใส่ไว้ในล็อกเกอร์ให้เลย
อ๋อเหรอใส่ไว้ในล็อกเกอร์
เป็นไงล่ะเป็น
เจ๋ง
เลย
ไงล่ะ
เจ๋ง
ทำไว้ให้แล้วนี่ก้านนี่เป็น Diamana B เป็น US Spec นะครับผมบอกเลยครับอันนี้เป็น US Spec ไม่ใช่ตัวที่แบบจะมีลายสีขาวๆเหมือนที่เราเห็นเป็น
ใช่ครับ เด็ดมากตัวนี้
B Series
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยเห็นอันเนี้ยเนี่ยมันเป็นช่องนี้เหรอปกติ M2 เป็นช่องนี้ใช่ปะ
ใช่มันเป็นช่องนี้เป็นช่องนี้เพียงแต่อันนั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่อันนี้ดีกว่า อันนี้ใช่ไหมโปโตเตที่บอกคอเคออะไรที่มันไม่ค่อยเห็น
ใช่ที่ คอผมไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย หรือผมไม่รู้ <laughs> แต่ผมเห็นเขา บอกว่ามันจะพิเศษตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า
แล้วเขาบอกคุณสมบัติไหมว่าทำไมเขาถึงแบบเป็นอย่างนี้เป็นคอแบบนี้
คือเขาพยายามจะฟิตไม้ให้ใกล้เคียงกับที่เราใช้มากที่สุด
อู้ดูสวยมากเลยอะ
อืม
ซึ่งผมแทบจะไม่ต้องปรับ feel อะไรเลยก็คือตีเหมือนอันเก่าที่ใช้
อืม
อืม
อันนี้ถ้าให้ผมเดานะผมเดาเฉยๆนะผมไม่รู้นะมันน่าจะเอาไว้ดัดลาย คือมันน่าจะเอาคอมันหนีบตรงนี้แล้วด
ใช่
ทำคอให้ยาวขึ้นเพื่
เพราะว่าอันนี้
ัดลายได้
อที่ให้มันดัดได้เหรอ
ผมรู้สึกว่ามัน upright ขึ้น
ใช่ใช่
อ๋
ขึ้นกว่าปกติ
เพราะว่าปกติถ้าเป็นคออย่างเงี้ย
อ เป็นคอปกติมันดัดไม่ได้
หัวไม้มันดัดไม่ได้อันนี้ผมเดานะ
ดัดไม่ได้ อืมเฮ้ยแต่เขาน่าจะมีเทคโนโลยีแหละ
คิดว่าเป็นอย่างนี้ ใช่
ที่แบบทำอะไรได้เยอะขึ้นโอ้
ใช่
ครับอันนี้คืออุปกรณ์ใหม่ๆของโปโตเตที่เดี๋ยว
โห
ครับ
จะได้เห็นกันไป
อืม
แล้วพัตเตอร์
พัตเตอร์
พูดถึงกรีนนี่แบบ
โอ้โหกรีนนี่14กว่าครับ speed
14 กว่า
14กว่า
ไม่ได้เสกโลโซคือกี่ครั้ง
เฮ้ยแต่ผมชอบมากเขาโพสต์ลง Facebook
อ่า
เขาบอกว่าเป็นคำที่เขาพูดมากที่สุดคือ
เบาๆหน่อย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยคือมันเร็วอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงครับเร็วมากโดยเฉพาะช่วงวันก่อนแข่งก่อน
อืม
ที่วันซ้อมเพราะว่ายังไม่มีฝนตก
อืม
ก็จะแบบโอ้โหพัดไหลไปเรื่อยเลยครับ
อ๋อ ใช่แล้วเราเตรียมพัตเตอร์ไปกี่อันเลยยังไงบ้าง
ผมเตรียมโดยส่วนตัวของผมผมเตรียมพัตเตอร์ไปทั้งหมด3อัน
อืม
อือหือ
ก็เป็น เหมือนกันหมดทุกอย่างน้ำหนักหน้าพัตเตอร์ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าต่างกันที่
อืม ครับ
loft
เป็นตัวนี้แต่
อืม
ใช่ก็
loft ต่างกัน
ใช่ครับอย่างตัวที่เอาไปใช้
อืม
loft 2ปกติผมจะพัตตัว loft 3อยู่
โอ้โหอันนี้ผมขอพาดพิงเลย Club Hunter เลย
ครับ
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาเนี่ย มีพัตเตอร์แค่อันเดียว
ครับ
อืม
พอเสร็จปุ๊บวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่า
Royal Hill ผมจำได้
ไปสงกรานต์
อ่า
ร้อนฮิวที่เราไปถ่ายรายการกัน
ครับ
พอเสร็จปุ๊บเต๋ก็บอกโหเนี่ยพี่ผมพัตไม่ได้เลย
อืม
เลยบอกเฮ้ยเต๋เต๋ต้องเลื่อนลูกนะใช่ไหมที่วันนั้นพี่บอก
อ่าฮะใช่จำได้พี่
เฮ้ยเต๋เต๋ต้องเลื่อนลูกเพื่อเพิ่ม loft เต๋ก็แบบยังไม่เข้าใจแต่พอสักพักเฮ้ยเนียนขึ้นเขาตอนนี้เขามีพัตเตอร์ทั้งหมด3อัน
ใช่
ใช่
ตอนนี้นะในเมืองไทยนะปรากฏว่าไปที่นู่นเป็นไงบ้างไหนลองพูดถึงพัตเตอร์หน่อยว่ามันพัตที่นู่นกับพัตที่นี่วัสดุอะไรเงี้ยแตกต่างกันไหมอะไรเงี้ย
ครับ คือพัตเตอร์ที่เขาทำมาให้ผม อันใหม่เนี่ยสองอันเนี่ยคือเขาจะทำเป็นหน้าที่แบบเป็น GSS
ครับ
ครับ
เป็นเนื้อ GSS
German Stainless Steel
ใช่
ถูกต้อง
นี่คือเป็น Circle T นี่
ใช่ครับ
Circle T
ครับอันนี้ก็คือที่เราเคยทำรายการไป
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
นะครับเป็นตัว Stainless ที่แบบ top เลย
ครับ
For to use only
อืม
มันจะนุ่มกว่าพัตเตอร์ทั่วไปที่เราพัตกันซึ่งมันก็เหมาะกับ green speed ที่เร็วขนาดนั้นนะครับ
14 Stim meter นี่เร็วมาก
เร็วมาก
แล้ว loft ล่ะ loft
loft ก็ของเขาทำมาให้เป็น 2.5 หรือ 3 ประมาณนี้ครับบวกลบนิดหน่อย
2.5 หรือ 3 นะ
ครับ
แล้วความแตกต่างคือถ้าสมมุติว่าเราใช้พัตเตอร์ที่นี่กับใช้พัตเตอร์ที่นู่น โมเดลเดียวกัน feeling แตกต่างกันจริงเหรอ
แตกต่างกันครับ
แตกต่างไงอ่ะไหนลองเล่า
ในเรื่องของวัสดุเหรอหรืออะไร
ไหนลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยคือทำไมมันถึงแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
ใน ผมว่าในเรื่องของวัสดุมากกว่าเพราะว่าพัตเตอร์ที่เขาใช้ในทัวร์เนี่ยโดย PGA ทัวร์หรือ European Tour หรือ Japan Tour เองเนี่ยกรีนส่วนใหญ่จะเร็ว
อืม
เขาผมคิดว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเอาหน้าพัตเตอร์ที่มันนุ่ม
นุ่มมากๆ
ใช่เพื่อให้ลูกมันกลิ้งได้แบบช้ากว่าปกติด้วยการออกแรงที่เท่ากัน
เท่าเดิมใช่ก็เหมือนที่พี่จักรเคยบอกนะ
อืม ใช่
อยู่ที่มวลนะอย่าไปเปลี่ยนพัตเตอร์อย่าไปเปลี่ยนอะไรคืออยู่ที่มวลเลย
ครับ
อืมถูกต้อง
การให้น้ำหนักเนี่ยแล้วก็ tempo ของนักกอล์ฟเนี่ยสำคัญมาก
ต้องถูกต้อง
ใช่
บางคนเนี่ยนะพอกรีนฝืดหน่อยกระแทกหน่อย แล้ว tempo คุณเปลี่ยน
ใช่
ทำให้ timing คุณเปลี่ยนหมดเลย
คือ
บางทีเปลี่ยนอุปกรณ์ช่วยได้
ถูกต้อง
ใช่ครับก็การที่เราซ้อมมาเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักเราระยะนี้เท่าไหร่
ใช่
พวกนี้จะช่วยได้เยอะมาก
ของโปรโตเตเนี่ยตอนนั้นที่ Royal Hill ตอนนั้นพอดีไปช่วงนั้นฝนตกแล้วกรีนมันค่อนข้างฝืดโปรเอ็มก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยลองเลื่อนไว้ซ้ายหน่อยเพื่อเพิ่ม
ครับ
loft ให้มันสูงขึ้น
ครับผม
เขาแต่พอเนี้ยมันตรงกันข้ามมันสิ้นเชิง
มันเร็วจีเลย
ใช่
US Open นี่แบบเร็วมากเขาก็เลยต้องการ loft น้อย
14 เฮ้ยผมขอถามหน่อย ตั้งแต่คุณเล่นสนามกอล์ฟในเมืองไทยมา ทั้งชีวิตคุณ คุณว่าที่ไหน ใกล้เคียงที่สุด
โอ้โห
มีไหม
ผมยัง
เฮ้ยผมถามหน่อยมีไหมที่แล้วสิ่งแล้วในสนามกอล์ฟที่คุณคิดว่าเร็วที่สุดในเมืองไทยคุณว่าที่ไหนเร็วที่สุด
ที่ผมเคยเล่นมาเร็วที่สุดเลยนะครับน่าจะเป็นคาสคาตา
คาสกาตา
ใช่น่าจะเร็วที่สุดละ
ที่ความรู้สึก
ความรู้สึกว่าโอเคไหลกินเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นั่นก็นานมาแล้วนะครับ
แล้วเป็นไงตอนนี้
พอเทียบกับโอ๊กมอนเข้าไป
แล้วพอเทียบกับโอมอน
โอ้โหโอ๊กมอนนี่คือด้วยตัวหญ้าด้วยครับตัวหญ้า
สองเท่าไหมสองเท่าได้ไหม
ของเท่าครับความรู้สึกคนพัดอะรู้สึกมัน มันเร็วมันไหลไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
อืม
ตัวหญ้าเขาน่าจะเป็น bent มั้ง
เป็นเบนครับ
เป็น bent grass เนอะ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไม่ใช่
โอ้ อ๋อโอเคครับผม
ครับไม่ใช่อีกอันนั้น
โอเค
bent มันจะค่อนข้างตรงมันจะไม่แทงเพราะฉะนั้น
อ่า อ่ามันไม่แทงใช่
กรีนมันจะเนียนมาก
แล้วยิ่งพวกนี้เขายิ่งใส่ทรายเข้าไปนะโอ้โหยิ่งลูกลอยสบายเลยไม่มีแตะพื้นเลยโอ้ยสบาย
เนียนกริบ อืม โอเคแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้คือพูดเรื่องราวถึงการฝึกซ้อมหมดละ
ครับ
ไปแข่งปุ๊บวันแรกเป็นไงบ้าง
วันแรกก็
เดี๋ยว
อ่า
มีอะไร
ตื่นเต้นไหมดีกว่า
อ่า
ช็อต
ตื่นตื่น
เต้นนะ
แรกเลย
ตื่นตื่น
ที่แบบ
ประกาศชื่อมา
น่าจะมีอ่ะ first on the tee from Thailand ทิติพันธ์ชูประคอง
คือต อนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ตื่นเต้น
เท่าไหร่
กว่าเดิมเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่พอด้วยบรรยากาศที่เราไม่คุ้นผู้คนอะไรเงี้ยครับเดินเข้าไป tee off หลุมแรกก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไม่ค่อยโอเค อ่า
ใช่
<laughs>
อ่าอ่า
ครับแต่ก็พยายามแบบ keep ตัวเองให้อยู่ในเป้าที่เราวางไว้ก็
ครับผม
อ่า
หลุมแรกออกไปก็ได้ไม่อยู่แล้วเข้าซ้ายอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ยัง control ตัวเองได้อยู่
อืม แล้วเป็นไงบ้างพอเล่นไปเล่นออกใครบ้างอ่ะ
ออกกับปีเตอร์แฮนสันครับ
โอ้โหเป็นไง
อ่า สวีเดน
อ่า
สวีเดนแล้วก็ทิมวิลคินสันมือซ้าย
ครับ อ่า
เป็นไงเล่นดี
เล่นดีทั้งคู่เลยครับ
ครับ
แต่ว่าทิมวิลคินสันเขา make cut ได้เพราะด้วยความแน่นอนของเขา
อืม
เขาตีไม่ไกลแต่ว่าเขาแม่น
อืมแล้วเราล่ะเราเล่นเป็นไงบ้าง
อืม
เรา
ลำดับการเล่นในนั้นเป็นไงบ้างเล่นดีไหมหรือยังไงบ้าง
เล่น คือโดยส่วนใหญ่ผมพอใจการเล่นนะครับแต่ว่าเราไปพลาดที่ลูก drive ซะเยอะ
อืม
อืม
มันก็ไม่มีโอกาสได้สู้เท่าไหร่
อืมเพราะ US Open นี่พลาดไม่ได้อย่างที่บอกไปว่า rough นี่ยาวมาก
เช้ามาก
ยาวมากใช่
แล้วคนตีไกลๆเนี่ยได้เปรียบคืออย่างที่เราเห็นแชมป์อย่างดัสตินจอห์นสันเนี่ยได้แชมป์ได้มีโอกาสเจอดีเจไหม
ครับผม
เจอครับเจอหลายคนเลยครับ
เออ
แต่ผมไม่ตอนนั้นผมไม่ค่อยสนใจผมจะ
สนใจ
สนใจ
ซ้อมผม
เกมสนใจเกมเรา
ตัวเองก่อน
ใช่
สนใจเกมเราละตอนนั้น
แต่ว่าทีมงานผมนี่
ไปกิกกราดโอ้แดดโอ้แดด
เออ
เพราะว่าก็มีเพื่อนๆอยู่ที่นั่น
ใช่
ก็
อืม
เพื่อนๆพาไป
ให้เพื่อนๆ ไปช่วยถือถุงให้
ใช่ครับ
นะครับ
ก็วันที่เขาได้ผมโทรหาเขาเลย
อ่า
แล้วผมบอกเลยเต๋ อะไรไปด้วย คืออะไรก็ได้ขอไปด้วยเฮ้ยคือผมบอกเลยนะมันเป็นความฝันหนึ่งความฝันนะของนักกอล์ฟนะ
อืม
ที่คุณจะได้ไปเหยียบเมเจอร์ไหนก็ได้
เมเจอร์มันยิ่งใหญ่หมด
และนี่เป็น US Open ด้วย
ครับ
คือยิ่งโหมันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยบอกเฮ้ยกูไปด้วยอ๋อบอกไม่ได้แล้วพี่
อืม ครับ
พอดี
มีละ
ตอนนั้นคิดไม่ออกติดต่อไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ติดต่อไปเรียบร้อยละ
ก็เลยแบบเอาโอเคไม่เป็นไร
วันแรกตีไปโป๊ะเป็นไงบ้าง
ก็เล่นแรกมีผิดพลาดแรงๆไปก่อนช่วงแรกๆแล้วก็รอบหลังสามารถดึงสกอร์กลับมาได้ก็จบที่+3ก่อนรอบแรก
บวกสามบวกสาม
โอเคโหบวกสามนี่ถือว่าโอเค
โอเค
อยู่
เลยนะ
เลยโอเคเลย
ในโซนอยู่ในโซนเลย
อยู่ในโซนเลยนะไม่คัดได้นะ
อยู่ในโซนเลยใช่วันแรกเกินสามนี่ยังอยู่ใน
ใช่
cut line อยู่
อืม
ใช่ฮะ
เพราะว่าโอ้โหสนามมันยากจริงๆ
ยากจริงยากจริง
พอวันที่สองรู้สึกจะมีฝนตก
ใช่จริงๆฝนตกตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
อ๋อ
ผมได้เล่นอีกทีก็วันที่สองเพราะวันแรกเขา
อืม
อ่า
ประกาศหยุด
เล่นไม่จบ
ใช่ใช่ใช่
ไปเลย
อ่าใช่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 
ซึ่งวันที่สองผมต้องเล่น36หลุมเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ ก็คือตีตั้งแต่เช้ายันมืดอะ
เออแล้วเป็นไงมั่ง
ก็รอบแรกที่เล่นนะครับก็ ที่ต่างเลยคือสภาพสนาม
อืม
อืม
กรีนมันกรีนมันนุ่มกว่าที่เราวางแผนไว้เยอะ
ครับผม
ถึงสามารถตีถอยหลังได้เลย
อืม
แล้วก็แฟร์เวย์ก็นุ่ม
อืม
อืม
ทำให้ขึ้นระยะไกลกว่าเดิม
ครับ
ทีนี้พอตัวกรีนที่มันนุ่มเนี่ยมันก็ทำให้ภาพที่เราวางไว้3วันแรกที่เราซ้อมเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนหมด
จากที่จะต้องแบบกะตกตรงนี้ฉลับเข้าไปที่หลุมเราไปตกที่เดิมเนี่ยแต่มันหยุด
ไม่ได้เลยอืม
อืม
เราก็ต้องไปพัดทางลงอะไรอย่างเงี้ยคือนี่เป็นประสบการณ์ของผมที่ผมคิดว่าถ้าผมละเอียดกว่านี้
ไม่ได้ละ อืมอืม อืม
ใช่
จะมีโอกาสทำสกอร์ได้ดีกว่านี้
อืม
ครับ
นี่แหละแต่ว่าคือนักกอล์ฟเนี่ยแหละคือมันสร้างให้เราเป็นนักกอล์ฟระดับโลกจริง
ใช่
แล้วผมบอกว่าผมอยากให้คนไทยไปทุกปี
อ่า
แล้วแบบว่าได้เขาเรียกว่าอะไรสร้างชื่อเสียงนะปุ้ยเนาะ
ครับถูก
ใช่
อืม
ต้อง
ก็ ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยไปสู้ได้โดยฝีมือนะครับโดยฝีมือที่ผมเห็นเนี่ยสู้ได้เพียงแต่ว่าเราต้อง
อืม ครับ ประสบการณ์
ประสบการณ์ด้วยแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ว่า เราอยากจะไปตรงนั้นจริงๆต้องมีความเชื่อว่าเราสู้เขาได้
อืม
เอาใจช่วยแล้วก็ต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ชื่นชมเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีแนวคิดแตกต่างจากโปรชาวบ้านเขาต้องการไปที่
ถูกต้อง ชื่นชม อ่า
ถ้าได้คุยกับตัวตนของเขานะเขาจะแบบเขาจะทำอะไรที่แตกต่างจากโปรคนอื่นเขา
ใช่แต่ผมบอกเลยเส้นทุกเส้นทางนะไม่จำเป็นว่าคุณต้องเดินไปทางนั้น
ใช่
เอาใจช่วยโปรโตเตต่อไปครับท่านผู้ชมหวังว่าจะไปไกลกว่านี้แล้ว
อ่า
ได้
ยินดีด้วยที่ไปแข่ง US Open ได้
ได้ครับขอบคุณ
โอ้
ประสบการณ์
มากครับ
โห
ขอบคุณนะครับโปรเต ขอบคุณครับขอบคุณ
thank you thank
ครับ
ครับขอบคุณครับ
you thank you น้อง thank you
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
สู้ๆตบมือดังๆและนี่ก็คือประสบการณ์ดีๆเรื่องราวของ1ใน2นักกอล์ฟไทยที่มีโอกาสแข่ง
เย้สุดยอด
US Open ส่วนในช่วงหน้ากลับมาลองไม้ Rocco 3 กัน
สนับสนุนโดย Rocco Premium Driver the best accuracy and distance.